เรื่อง ก็หนูอยากเรียกว่าแดดดี๊ ตอนที่ 35 นายพาย อากาศที่ร้อนอบอ้าวในช่วงบ่ายทำให้ใครหลายคนหงุดหงิดใจไม่น้อย สองเพื่อนรักตัวเล็กจากคณะนิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยชื่อดังเดินจูงมือกันข้ามสะพานลอยหน้ามหาวิทยาลัย เพื่อที่จะไปร้านขนมหวานร้านโปรด หาอะไรเย็นๆดับกระหายและคลายร้อน น้องพายอาสาเป็นคนถือร่มคันสีฟ้าสดใสให้ เพราะถือว่าตัวเองสูงกว่าเพื่อนตั้ง 2-3 เซน ส่วนน้องน่านก็เป็นฝ่ายถือหนังสือเรียนให้เพราะมือน้องพายไม่ว่างแล้ว ร้านคาเฟ่ในช่วงบ่ายสองคนไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะลูกค้าส่วนมากก็เป็นนิสิตในมหาวิทยาลัย และนี่เป็นเวลาเรียน ใครที่มีเรียนแค่ช่วงเช้าเหมือนน้องพายกับน้องน่าน ต่างก็กลับบ้านกลับที่พักกันหมด จะมีก็เพียงแต่ลูกหมูขี้เหงาสองตัว ที่ไม่ว่าจะมีเรียนแค่เช้าหรือแค่บ่าย ก็ยังจะอยากอยู่ด้วยกันทั้งวัน จนกว่าจะถึงเวลาอันสมควรที่จะแยกย้าย น้องน่านเลือกมุมเดิมที่อยู่เกือบติดหลังร้าน แต่ผู้คนไม่พลุกพล่าน แถมยังเป็นโซนที่มีกระถางต้นไม้เยอะที่สุด พอเห็นสีเขียวของธรรมชาติแทนตึกรามบ้านช่องในเมืองใหญ่ ก็รู้สึกสดชื่นเจริญหูเจริญตาขึ้นมานิดหน่อย ดูเหมือนว่าบรรยากาศดีๆรอบข้างจะไม่ได้ช่วยให้ผ่อนคลายอย่างที่ใจหวัง เมื่อน่านฟ้าเห็นคนที่นั่งอยู่ตรงข้ามกัน เอาแต่นั่งเล่นโทรศัพท์จนไม่สนใจอะไรเลย พาย สั่งอะไรมากินก่อนได้ไหม น้องน่านเตือน เมื่อเห็นน้องพายหมกมุ่นอยู่กับอุปกรณ์สื่อสารในมือ และดูเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในนั้น สังเกตมาตั้งแต่เช้าว่าเพื่อนส่งข้อความหาใครบ่อยๆ นึกแปลกใจอยู่ไม่น้อย เพราะปกติน้องพายไม่ใช่คนติดมือถืออย่างตอนนี้ อ๋อ น่านกินไรอ่ะ น้องพายถามโดยไม่เงยหน้าขึ้นจากหน้าจอ น้องน่านเริ่มหงุดหงิด ปนกับน้อยใจที่เพื่อนไม่ใส่ใจตัวที่นั่งอยู่ตรงหน้า งั้นก็เล่นให้เสร็จก่อนเถอะแล้วค่อยสั่ง คนตัวเล็กว่าเสียงเข้มอย่างไม่พอใจจนเห็นได้ชัด น้องพายรีบมองเพื่อนทันที และหน้าเจื่อนไปเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าเพื่อนกำลังโกรธ รีบยัดโทรศัพท์ใส่กระเป๋ากางเกง และตั้งใจว่าวันนี้จะไม่หยิบขึ้นมาดูอีกเลยจนกว่าจะกลับบ้าน คุณน่าน พายขอโทษ สั่งขนมกินกันนะ น่านอยากกินเค้กส้มใช่ไหม งั้นพายเลี้ยงสองชิ้นเลย โอเคไหมครับ ดวงหน้าน้อยเอียงมองเพื่อนพร้อมทำเสียงเล็กเสียงน้อยอ้อน กระพริบตาปริบๆหวังให้อีกคนใจอ่อนโดยเร็ว น่านฟ้ายกมือขึ้นกอดอกหน้างอง้ำ เบือนหนีไปทางอื่นด้วยความน้อยใจ น่านครับ อย่างอนนะ หิวใช่ไหม งั้นพายสั่งอะไรอร่อยๆให้เยอะๆเลย พายคุยกับใครนักหนา เฮียคิมเหรอ ตอนเย็นก็จะมารับไม่ใช่หรือไง คนตัวเล็กเอ่ยชื่อใครบางคนที่กำลังครอบครองหัวใจของเพื่อนรักอยู่ ด้วยน้ำเสียงกระแทกกระทั้น แต่ก็ไม่ได้กีดกันเหมือนเมื่อก่อน น้องน่านสบายใจแล้วที่เฮียพับรู้เรื่องนี้ด้วย แถมไม่ได้ผิดหวังอย่างที่เคยกังวลแทน เฮียคิมเองก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่น้องน่านตั้งแง่อคติตั้งแต่แรก และยังดูเหมือนจะรักน้องพายหัวปักหัวปำอีกต่างหาก ก็ดีใจด้วยอยู่หรอกที่เพื่อนมีแฟนที่แสนดีและเอาใจใส่ แต่ก็อดนอยไม่ได้ที่หลังๆมานี้ตัวเองถูกลดความสำคัญลงไปพอสมควร ก็คุยทั้งเฮียคิมกับเฮียพับเลยเนี่ย เฮ้อ เฮียพับทำไมเหรอ ทั้งๆที่พูดถึงเฮียทั้งสองแล้วถอนหายใจ แต่น้องพายกลับถึงต้องตะหงิดใจเล็กน้อย ที่น้องน่านสนใจแต่เฮียพับ คือเฮียพับกับเฮียคิมทำไมเหรอ สั่งอะไรมากินก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพายจะเล่าให้ฟัง อยากจะปรึกษาน่านด้วย ระหว่างที่รอน้ำและขนมมาเสิร์ฟ น้องพายก็หยิบโทรศัพท์มาให้น้องน่านดูข้อความจากคนแก่สองคนที่ส่งมาหาไม่หยุด น้องน่านเกาหัวแกรกเมื่อเลื่อนอ่านจนครบ ที่แท้ก็พากันเปิดศึกแย่งตัวน้องพายนี่เอง แล้วพายจะไปอยู่กับเฮียคิมจริงๆเหรอ ก็ไม่เชิงอ่ะ เฮียคิมกับพายคุยกันแล้วว่าจะไปอยู่ด้วยแค่บางวันเท่านั้นน่ะ เฮียพับไม่เข้าใจ กลัวว่าพายจะไปติดเฮียคิมมากกว่า เกิดเป็นคนสวยขาก็ทำตัวลำบากจริงๆ เฮียพับคงจะกลัวเหงา กลัวเหงาก็หาเมียสิ เนี่ยสาวๆที่ออฟฟิศตั้งเยอะแยะ วันนั้นน่ะเฮียพับพาพายแวะไปที่ทำงานด้วย มีแต่คนมาเอาใจพาย รู้หรอกว่าอยากเป็นพี่สะใภ้อ่ะ ก็เฮียพับหล่อขนาดนั้นนี่เนอะ เอ๊ะ หรือว่าพายน่ารักนะ สาวๆก็เลยเอาขนมมาให้ น้องพายทำท่าคิดหนัก ดูเหมือนเหตุผลหลังก็เข้าท่าไม่น้อย อาจจะคิดผิดไปก็ได้ที่เฮียพับมีสาวๆรุมล้อม เป็นเพราะน้องพายเองต่างหากที่น่าเอ็นดูจนอยากป้อนขนม พายอยากให้เฮียพับมีแฟนเหรอ ก็ใช่น่ะสิ เฮียพับจะได้ไม่เหงาไง ตอนแรกพายก็ไม่เข้าใจหรอก หวงเฮียพับด้วย แต่พอพายมีเฮียคิมอะ พายก็รู้สึกว่าการมีแฟนอะมันดีมากๆเลยนะ มีคนให้คิดถึง แบบที่หัวใจมันตื้อดึงอะ น้องพายทำหน้าจั๊กจี้ ขนลุกขนชันจนต้องลูบแขนตัวเองป้อยๆ หัวใจพองโตของคนมีความรักเป็นแบบนี้แหละ น่านก็เหมือนกันนะ เมื่อไหร่จะมีแฟน พี่ๆที่มหาวิทยาลัยก็ตามจีบน่านตั้งเยอะแยะ ลองคบกับใครสักคนดูไหม ไม่อะ น่านยังไม่คิดเรื่องนั้น ถ้าไม่ใช่พันวา ไม่ว่าใครหน้าไหน น่านฟ้าก็ไม่เอาหรอก บ้านสองชั้นขนาดกลางๆในหมู่บ้านจัดสรรที่ค่อนข้างเงียบสงบใจกลางเมืองใหญ่ ถึงแม้จะไม่ได้ใหญ่โตหรูหรา แต่ดูจากสถานที่ตั้งแล้ว ราคาน่าจะไม่ธรรมดาเลย บ้านแดดดีหลังไหนอะ หลังนั้นหรอ หลังนู้นหรอ หรือหลังนี้ โอ้โห เหมือนกันไปหมดเลย หนูจำไม่ได้แล้วเนี่ย น้องพายตื่นเต้นจนนั่งไม่ติด วันนี้จะได้มาบ้านส่วนตัวของเฮียคิมครั้งแรก แถมเฮียคิมยังบอกว่าจะให้เป็นเจ้าของร่วมอีกด้วย บ้านแฟนก็เหมือนบ้านเราอะเนอะ ซอย9ครับ อีก2ซอย คิมหันบอกจุดหมายปลายทาง น้องพายมองป้ายข้างถนนที่ติดเลขที่ซอยเอาไว้เพื่อมองหาหมายเลข9 เพียงไม่กี่นาที รถก็เลี้ยวเข้าจอดในบ้านเรียบร้อยแล้ว รั้วเปิดเองเลยเหรอ แดดมีรีโมท ไหนอะ หนูอยากปิด ให้หนูกดนะ หนูจะได้เปิดเป็นไง มันอยู่กับกุญแจรถครับ ไว้วันหลังแดดสอนเปิดนะ ตอนนี้เข้าบ้านกันก่อน โอเค number one น้องพายปลดล็อกเข็มขัดนิรภัยออกจากตัว ก่อนจะลงจากรถโดยไม่ต้องรอให้พระเอกอย่างเฮียคิมมาเปิดให้เหมือนในละครไทย คนสวยกวาดสายตามองไปรอบๆบ้านอย่างตื่นเต้น บ้านเฮียคิมน่าอยู่ที่สุด มีสนามหญ้าเล็กๆด้วย น้องพายจะปลูกดอกไม้เยอะๆเลย นี่รถใครอะ แดดดี้ใช้รถ2คันเหรอ รวยเนอะ น้องพายแกล้งกอดอกเบ้ปากหมั่นไส้คนหล่อ รวย ใหญ่ ทำหน้าทำตาใส่หน้าหยิกให้แก้มช้ำ คิมหันที่ถือกระเป๋าเสื้อผ้าใบเล็กๆที่น้องพายเตรียมมาค้างคืนลงจากรถ แล้วยื่นอะไรบางอย่างใส่มือให้คนตัวเล็กที่ยืนบิดตูดไปมา ด้วยจริตเด็กขี้อิจฉาคนมีเงินอยู่ ของขวัญเข้าบ้านใหม่ หือ กุญแจรถ ซื้อรถให้หนูเหรอ คันนี้เหรอ Yes แต่งครับ น้องพายอะ แต่งงานเก่งมากเลยนะจะบอกให้ มื้อค่ำผ่านไปอย่างเรียบง่ายในบ้านแสนสุข บ้านแสนสุขเหมือนในนิทานที่น้องพายเป็นคนคิดชื่อให้เมื่อกี้นี้ เชยไปหน่อย แต่อยู่แล้วน่าจะแสนสุขจริงๆนี่นา จะเข้านอนเลยหรือว่าจะนั่งดูหนังก่อนครับ ดูหนังครับ หนูอยากดูทีวีจอใหญ่ๆแบบนี้มาตั้งนานแล้ว น้องพายลุกจากเก้าอี้รับประทานอาหาร วิ่งปรู๊ดไปยังห้องนั่งเล่น กระโดดขึ้นโซฟาเบดสีครีมขนาดใหญ่กลางห้อง ชอบจังเลยที่บ้านเฮียคิมตกแต่งสไตล์มินิมอลแบบสมัยใหม่ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเชียว คิมหันต์ปล่อยให้เด็กน้อยสำรวจห้องนั่งเล่นไประหว่างที่ตัวเองเก็บถ้วยชามไปล้าง คงต้องหัดให้น้องพายช่วยทำงานบ้านซะหน่อย แต่วันนี้ปล่อยไปก่อน ให้เขาได้อยู่บ้านแสนสุขอย่างที่สบายใจไปสักระยะ ดวงตากลมโตจ้องมองหน้าจอทีวีขนาดใหญ่มหึมาอย่างตั้งอกตั้งใจ ถ้ามีน้ำอัดลมเย็นๆกับป๊อปคอร์น นี่ก็คงไม่แตกต่างจากอยู่ในโรงหนัง มีแฟนแสนรวยนี่โคตรโชคดีจริงๆ ไม่ง่วงเหรอครับ ก็ง่วง แต่หนูเห่ออะ อยากนั่งตรงนี้นานๆ วันหลังค่อยนั่งก็ได้ วันนี้ขึ้นไปนอนกันดีกว่า ดึกมากแล้ว เพิ่งจะ4 ทุ่มเอง ไม่เห็นจะดึกเลย น้องพายงอแง ซีรีส์กำลังสนุกไม่อยากขาดตอน อีกอย่างก็กลัวจะดูไม่ทันน้องน่าน พรุ่งนี้คุยกันไม่รู้เรื่องพอดี ขออีกตอนนะครับ นะนะนะ โดนอ้อนขนาดนี้ มีเหรอแดดดี๊จะต้านไหว คิมหันต์พยักหน้ารัวๆเหมือนโดนสะกดจิต กว่าจะรู้ตัวก็ตอนที่ขาเรียวๆนั้นพาดทับตัก ส่วนตัวช่วงบนหันไปพิงพนักโซฟาอีกทางอย่างสบายอารมณ์ น้องพายใส่ชุดกางเกงขาสั้นสีขาวกับเสื้อฮู้ดสีครีมที่แสนจะธรรมดา แต่ดูยังไงก็น่ารักเป็นพิเศษกว่าใครคนไหนที่เคยได้พบเห็น บ้านหลังนี้ถูกคนตัวเล็กที่เพิ่งเข้ามาอยู่ได้ไม่กี่ชั่วโมงเติมเต็มเสียจนน่าอยู่มากโข รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ กับคำพูดเจื้อยแจ้ว หรือแม้แต่การเคลื่อนย้ายอิริยาบถไปยังที่ต่างๆ ต่างก็ทำให้คิมหันต์ไม่อาจละสายตาไปไหนได้เลย อย่างเช่นตอนนี้ที่เขาควรเข้านอนเพราะพรุ่งนี้จะต้องตื่นไปทำงานแต่เช้า แต่กลับอยากอยู่เป็นเพื่อนคนดูซีรีส์ถึงแม้ตาจะปิดอยู่รอมร่อ ต่อไปนี้ วันไหนที่น้องพายมาอยู่ด้วย คิมหันต์ก็คงอยากจะรีบทำงานให้เสร็จเร็วๆ และกลับมาเจอกันให้หายคิดถึง มีวี่แววว่าจะติดเมียเด็กอย่างไม่ต้องสงสัยเลย คิมหันต์เผลอหลับไป รู้สึกตัวอีกทีก็เหมือนมีอะไรมานอนทับอยู่บนอก พอลืมตาขึ้นมาก็เห็นใบหน้าแป้นแล้นส่งยิ้มให้จนตาหยี แดดหลับไปนานไหม นานมาก ซีรีส์จบ30ตอนละ ขี้โม้ คนตัวโตเลื่อนมือที่กอดเอวบางอยู่ไปบีบที่บั้นท้ายกลมนุ่มมือของเด็กเลี้ยงแกะ กี่โมงแล้วครับ หนูปิดทีวีเหรอ อือ หนูเห็นแดดดีหลับ หนูก็เลยปิด อ้าว แล้วมันจบหรือยังครับ ยังครับ แต่ว่าค่อยดูวันหลังก็ได้ คนงอแงก่อนหน้านี้หายไปไหน เหลือแค่เด็กที่กำลังทำหน้าจิ้มลิ้มอ้อนแอ้นแอบแฝงพิรุธไม่น่าไว้วางใจ แดดดี๊ เรียกเสียงเนี้ยไม่ใช่แค่รู้สึกตัวตื่นนอนนะ อะไรอะไรใต้ร่มผ้าก็ตื่นขึ้นมาหมดเลยล่ะ น้องพายเปลี่ยนจากนอนทับบนลำตัวหนา ลุกขึ้นนั่งบนหน้าท้องแกร่ง จงใจใช้ก้นนุ่มเสียดสีผ่านเนื้อผ้าให้อีกคนรู้ถึงความต้องการได้มากขึ้น แดดดี๊ง่วงแล้วจริงๆเหรอครับ คนสวยก้มลงกระซิบเสียงกระเสาะที่ข้างใบหู ทำเอาคนที่นอนเหยียดยาวอยู่บนโซฟาถึงกับต้องกลืนน้ำลายอึกใหญ่ จำได้ไหมที่หนูบอกว่าหนูมีอะไรให้แดดดี๊ดูอะ ครับ คุยกันวันละ88เรื่อง จำได้เสียที่ไหน แต่ก็ต้องครับไปก่อน เพราะคุ้นอยู่เหมือนกัน พอนึกดูดีๆแล้ว ก็คิดจินตนาการในหัวที่เคยเดาเอาไว้ ว่าน้องพายจะต้องซื้อชุดอะไรที่น่าดูมาใส่ให้เห็นอีกเป็นแน่ แดดดี๊หลับตาก่อน เร็วสิครับไม่อยากเห็นหรอ ตาคมกริบปิดเปลือกตาลงอย่างว่าง่าย ในใจเต้นโครมครามจนเจ็บหน้าอก ถ้าน้องพายยั่วแบบนี้บ่อยๆ คงต้องเพิ่มคอร์สออกกำลังกายให้ตัวเองฟิตปั๋งพร้อมรับมือ คืนนี้คงจะอีกยาวไกล น้องพายปัดมือไปมาบริเวณใบหน้าหล่อเหลาเพื่อเช็คว่าเฮียคิมหลับตาสนิทจริงหรือไม่ จากนั้นคนตัวเล็กก็ค่อยๆก้าวลงจากโซฟามายืนอยู่ข้างๆ และดึงคนร่างหนาให้ลุกขึ้นมานั่ง โดยที่กำชับว่าให้หลับตาเอาไว้ก่อน ห้ามลืมตาจนกว่าหนูจะบอกนะ แดดดี้ห้ามแอบมองนะ น้องพายย้ำ ก่อนจะรีบลงมือถอดเสื้อผ้าออกจากตัวจนหมดเกลี้ยง วันนี้น้องพายใจดี เฮียคิมไม่ต้องเหนื่อยถอดให้หรอกนา แอบมองหรือเปล่า เปล่าครับ คิมหันต์พยายามคุมโทนเสียงให้เป็นปกติ ทั้งที่ตื่นเต้นจนใจสั่น ยิ่งช่วงนี้ห่างกันนาน อะไรๆมันก็ย่อมอยากแนบชิดมากขึ้นเป็นธรรมดา แดดลืมตาได้หรือยัง ยังครับ เอามือมานี่ก่อน มือหนาสัมผัสกับผิวเนื้อเนียนบริเวณหน้าอกตามแรงดึงของเจ้าของร่างกาย น้องพายส่งเสียงครางจากสัมผัสเพียงเล็กน้อยที่ตัวเองเป็นคนนำพา น้องพาย แดดอยากลืมตา อย่าพึ่งครับ อยากจะแกล้งคนตัวโตต่อ น้องพายนั่งคุกเข่าลงตรงหว่างขา ตากลมโตไม่ละจากใบหน้าหล่อเหลาเพราะจับผิดว่าจะมีคนขี้โกงลืมตาขึ้นมาก่อนได้รับอนุญาตไหม น้องพาย อย่าแกล้งแดด หนูเปล่า คำพูดปฏิเสธ แต่อ้าปากรับเอาก้านนิ้วยาวเข้ามาดูดเลีย ราวกับว่าเป็นอมยิ้มรสโปรด คิมหันต์ค่อยๆผ่อนลมหายใจเข้าออก ท่องยุบหนอพองหนออยู่ในใจ หว่างขาแน่นตึงเหมือนจะปริแตก หากคนสวยขาจะกรุณาเสียหน่อยน่าจะปลดซิปให้กันบ้าง แดดดี้ขา แดดดี้รักหนูไหมคะ เสียงหวานกระเส่ากระซิบแนบชิดที่ข้างหู ร่างเปล่าเปลือยกดเข่าลงบนโซฟาคร่อมอีกฝ่ายเอาไว้ในท่าทางที่ชอบธรรม น้องพายจงใจบดเบียดส่วนน่ารักเข้ากับหน้าท้องแกร่งที่มีชุดนอนผ้าฝ้ายของอีกฝ่ายกลั้นเอาไว้ คิมหันต์กอดรัดร่างบางให้แนบเนื้อเข้ามามากขึ้น กดคางลงกับไหล่เนียน แล้วแอบลืมตาก้มมองแผ่นหลังเกลี้ยงเกลาไล่ระดับสายตาลงไปบั้นท้ายกลมกลึง และเค้นมือหนักๆจนเกิดรอยนิ้ว รักสิคะ รักมากแค่ไหนคะ มากจนจะยกรถให้ทั้งคัน จะยกบ้านให้ทั้งหลัง แถมจะยกเงินสดในบัญชีให้ทั้งหมดอยู่ละ น้องพายหัวเราะคิก แบบนี้สินะ ที่เรียกว่าหลงจนโงหัวไม่ขึ้น จูบหนูหน่อยค่ะ ใบหน้าหล่อรีบเอี้ยวหน้าทำตามคำสั่ง ลืมไปเสียสนิทที่ว่าน้องมีอะไรให้ดู ยังไงซะ ก็ไม่มีอะไรน่าดูไปกว่าเรือนร่างเปล่าเปลือยที่นั่งเบียดเสียดถูไถกันอยู่ตรงหน้าหรอก ลิ้นชื้นกวัดเกี่ยวกันภายในโพรงปากอุ่นดูดน้ำลายสีใสของกันและกันราวกับสุดกระหาย กลิ่นของความกำหนัดอบอวลไปทั่วบริเวณ ความปรารถนาในส่วนลึกของร่างกายถูกปลุกเร้าให้ลุกโหม หยาดน้ำตาสีใสเอ่อล้นลงข้างปางแก้มด้วยความสุขล้น กับเพียงแค่ริมฝีปากสัมผัสกันหนักหน่วง แดดดี้ จับสิ มือเล็กชักนำให้เขาเคลื่อนมือไปยังบริเวณหน้าท้องแบนราบ ความเย็นวาบที่ปลายนิ้วทำให้คิมหันต์หยุดชะงักและก้มลงมองแทบจะทันที โลหะสีเงินส่องแสงวิบวับเมื่อต้องกับแสงไฟจนเป็นประกาย คิมหันต์มองงูตัวน้อยที่เกาะอยู่ที่แอ่งสะดือแล้วกลืนน้ำลาย รู้ว่าน้องพายดื้อ แต่ก็ไม่คิดว่าจะดื้อถึงขนาดยอมเจ็บตัวขนาดนี้ แดดดี๊ชอบไหมครับ ไม่ชอบหรอ น้องพายหน้าเจื่อนเล็กน้อยเมื่ออีกฝ่ายไม่ตอบรับ แถมยังมองด้วยสายตานิ่งๆ คนสวยเริ่มใจหายเพราะคาดว่าจะโดนดุ อุตส่าห์ใช้กลเม็ดเคล็ดลับยั่วยวนให้ร่างกายเคลิบเคลิ้มเสียก่อน ก็ยังไม่วายจะถูกโดนดุอย่างนั้นเหรอ รู้งี้ขึ้นควบก่อนค่อยให้เห็นก็ดี ไปเจาะตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปกับใคร ไปที่ไหน น้องพาย อย่าดุสิ กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลยนะ น้องพายฝืนยิ้มสู้ หวังว่าจะน่ารักมากพอให้เฮียคิมหายเคืองกัน ไปกับน่าน ที่สยาม อ๋อ หลายวันแล้วครับ ช่างเจาะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชาย เท่ด้วย รอยสักเต็มตัวเลย คนตัวเล็กโม้อย่างตื่นเต้น แต่ผิดเวลาไปหน่อย เฮียคิมหน้าดุขึ้นกว่าเดิม แต่แดดดี้ของหนูหล่อกว่าอีก ดื้อนัก มันสวยนะ คิมหันไม่ได้ปฏิเสธ เพราะเขาก็ไม่ได้ใจแคบขนาดนั้น เพียงแต่ถ้าน้องพายบอกกันบ้าง หรือขอกันดีๆ คงไม่ปล่อยให้ไปกันสองคนกับน้องน่านแน่ๆ หนูอยากเซอร์ไพรส์เลยไม่ได้บอก อยากให้เห็นตอนที่เซ็กซี่แล้ว แดดดี้ไม่โกรธนะครับ หนูขอโทษนะ หนูทำให้แดดดี้ดูคนเดียวเลยนะเนี่ย ก็ลองไปให้คนอื่นดูสิ ไม่ให้หรอกน่า เดี๋ยวก็มีคนแก่แถวนี้น้อยใจ ยกมือขึ้นปิดปากตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว บอกกี่ทีกี่หนว่าอย่าพูดคำนี้ให้ได้ยิน งั้นคนแก่คนนี้ก็ไม่มีแรงทำอะไรแล้วล่ะ น้องพายก็ช่วยโยกเองจนกว่าแดดจะเหนื่อยก็แล้วกัน ฮะ หนูทำ แล้วเมื่อไหร่แดดดี้จะเหนื่อยอ่ะ หมดเวลาตั้งคำถามแล้วน้องพาย ได้เวลาออกกำลังกาย และแล้วช่วงเวลาปิดเทอมที่รอคอยก็มาถึง น้องพายย้ายเข้ามาอยู่บ้านเฮียคิมเต็มตัว บางครั้งก็ต้องไปรับน้องแพนมาอยู่ด้วย เพราะช่วงนี้เฮียพับเดินทางไปทำงานต่างประเทศบ่อยขึ้น และดูเหมือนว่างานกำลังจะไปได้สวย และได้เลื่อนตำแหน่ง อีกทั้งยังไม่ต้องเป็นห่วงน้องพายมาก เพราะมีเฮียคิมคอยดูแลให้เป็นอย่างดี น้องพายครับ วันนี้เอาผ้าไปซักหรือยัง ตอนบ่ายได้ไหมครับ หนูอยากรอโทรหาเฮียพับก่อน ตอนนี้เฮียพับอยู่ไกลถึงอเมริกา ช่วงเวลาก็แตกต่างกันเหลือเกิน คนหนึ่งกลางวัน อีกคนกลางคืน พออีกคนกลางคืน คนหนึ่งก็เปลี่ยนมาเป็นกลางวัน สลับกันจนลำบากในการติดต่อ วันนี้มีอะไรไปโม้เฮียพับล่ะ ไม่บอกหรอก เกรดภาษาอังกฤษออกหรือยัง เฮ้ย แดดดีรู้ได้ไงอะว่าหนูจะคุยกับเฮียพับเรื่องนี้ อุตส่าห์ตั้งใจจะบอกเฮียพับเป็นคนแรกแท้ๆเลยเชียว สรุปออกแล้วใช่ไหม เฮ้ ผ่านหรือเปล่า คนสวยยกมือขึ้นเกาคาง สายตาลอกแลกมองซ้ายขวา คิมหันวางเน็กไทที่เตรียมใส่ลงและมองน้องพายด้วยสายตากดดัน ถ้าติวสอบให้ขนาดนี้แล้วยังไม่ผ่านละก็ เทอมหน้าจะส่งให้เรียนพิเศษแบบไม่มีวันหยุดเลย ผ่าน แต่ว่า แต่ว่าอะไร แต่ว่าได้เกรดแบบดีอะ โห แบบนี้ก็เก่งนะสิ สงสัยต้องหารางวัลให้ซะละ คิมหันรวบคนตัวบางขึ้นไปนั่งบนตัก ก่อนจะหอมแก้มฟอดใหญ่ สมกับที่เป็นลูกศิษย์มิสเตอร์คิมดุจริงๆ เก่งเหรอ เอหรือบีครับ ก็ดี หรือบีบวก แดดดี ดี แบบเกรดดีอะครับ เกรดดี เฮ้ เกรดดีเลย ต่ำสุดสินะ เอาเถอะ อย่างน้อยก็ผ่าน แต่ว่าหนูตั้งใจมากเลยนะ คนสวยน้ำตาคลอ ก็รู้ว่ามันน่าผิดหวัง แต่สมองมันไม่ไปเองนี่นา แค่สอบผ่านน่ะก็ดีแค่ไหนแล้ว เก่งแล้วครับ ฮึ หนูตกใจนึกว่าแดดดี้โกรธ ไม่ต้องร้อง คนเราอะไม่ต้องเก่งทุกเรื่องก็ได้ แต่วิชาอื่นอะเกรดเยอะกว่านี้ใช่ไหม ครับ แดดดี้ดู น้องพายอวดเกรดในระบบของมหาวิทยาลัยให้เฮียคิมดู เกรดเฉลี่ย 3.1 นิดๆ ก็ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่ หนูได้เอตั้ง2วิชาเลย เก่งไหม เก่งมาก เดี๋ยวแดดให้รางวัล กี่หมื่นห้า ห้า 50,000เหรอ 5 ที นอนพักกลางวันเยอะๆนะ เดี๋ยวกลับมาแดดจะเริ่มให้รางวัล คิมหันยิ้มกรุ้มกริ่ม อ้างเป็นรางวัลไปอย่างนั้นแหละ ของนอกกายที่เขาจะให้น้องพายอ่ะ มีอีกมากมายมหาศาล แต่ความรักความผูกพันทางกายอ่ะ ยังไงก็ต้องกระชับกันอย่าให้ขาดตกบกพร่อง พอดีเลย หนูสั่งชุดใหม่มาตั้ง5ชุด ทุกมุมของบ้านแสนสุขคงได้ใช้งานตลอดทั้งคืนอีกหนึ่งวัน จบแล้ว ชื่นใจไหม ลูกชายได้เกรดดีมาก <laughs> ไม่เป็นไรนะลูกเรียนไม่เก่งแต่ว่าสามีรวยก็โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามฟังกันมาถึงตอนจบ แล้วก็ขอบคุณ เรียกว่ากระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีมากๆเรื่องนี้ก็ขอบคุณที่บอกว่าเสียงเราเหมาะกับแนว Feel Good นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเพิ่งจะมา Feel Good ตอนเซตนี้แหละ เซต3เรื่องหลังเนี่ยแหละ เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือเป็นคนที่ชอบแต่งหนักหน่วงเรื่องดราม่า นะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่ง unsubscribe กันไปไหนนะคะ ติดตามกันต่อ เพราะว่าจบจากน้องพายแล้วก็ยังจะมีเรื่องของน้องน่านอีก คาดว่าช่วง ต้นเดือนหน้าน่าจะได้ฟังกันแล้วนะคะ สำหรับ NC ที่ตัดออกไป แล้วก็ตอนพิเศษของน้องพายเนี่ยมีใน e-book นะ ยังไงต่อดีอ่ะ อุ๊ย คงจะไม่ได้ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเราอีกหลายวัน ก็อย่าลืมคิดถึงกันนะคะ แต่ว่าอย่าหายไปไหนนะ อยู่รอก่อน เดี๋ยวพาน้องน่านกับเฮียพับมาหา ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยเด้อ ไว้เจอกันค่ะ